กูจะบอกนะ ไอ้แมนยูนะ ถ้ามึงเตะอย่างนี้นะ มึงไปเตะกับยโสธรเอฟซีนะ
Manchester United.
แผ่นดินถล่มฟ้าสะเทือน ช็อกซีนีมาล็อกถล่ม คือผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาคำพูดไหนวลีไหนนะครับ มาเปรียบเทียบหรือว่าเปรียบเปรยกับสถานการณ์ของทีมแมนยูไนเต็ดที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ แน่นอนในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม มันเกิดเหตุการณ์ช็อกซีนีมาช็อกโลกของฟุตบอลเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ เมื่อแมนยูไนเต็ดเดินทางไปเยือนถึงถิ่นของสโมสรกริมสบี้ ทาวน์เพื่อลงเล่นในฟุตบอลรอบคัดเลือกในถ้วยคาราบาวคัพหรือว่าลีกคัพนั่นเองในรอบที่สอง สุดท้ายแล้วบทสรุปนะครับท่านผู้ชมผลการแข่งขัน แฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ยแทบอ้วกนะครับ เมื่อทีมรักของพวกเขาพลิกพ่ายนะฮะท่านผู้ชม เรียกได้ว่าไม่น่าที่จะมันเกิดขึ้นนะฮะสำหรับสถานการณ์แบบนี้ ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ที่แฟนแมนยูไนเต็ดรับไม่ได้นะครับท่านผู้ชม แพ้จุดโทษนะครับในเวลาเสมอกัน สอง ประตูต่อ สอง และก็ยิงจุดโทษตัดสิน เพื่อที่จะหาทีมผ่านเข้ารอบต่อไปแมนยูไนเต็ดนะครับเท้าบอดโดนทางฝั่งของกริมสบี้เอาชนะไปได้ สิบสอง ประตูต่อ สิบเอ็ด ประตูนั่นเอง โอ้โห มันเกิดอะไรขึ้นกับแมนยูไนเต็ดกันแน่นะครับ ดูเหมือนว่าในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ภายใต้การคุมทัพของรูเบน อาโมริม ที่บอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดเนี่ยตัดสินใจในการเปลี่ยนม้ากลางศึก เขาเข้ามานะครับในช่วงของครึ่งฤดูกาลหลังในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ คาบเกี่ยวฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ผลงานก็ลุ่มๆดอนๆมาโดยตลอดนะครับ ซึ่งบอร์ดบริหารของแมนยูไนเต็ดก็พยายามอนุมัติงบประมาณนะครับในการเสริมทัพให้กับทางฝั่งของกุนซือคนเก่งนะครับ เรียกได้ว่าคุมทัพสปอร์ติ้งลิสบอนของโปรตุเกสเนี่ยคว้าแชมป์กันเป็นว่าเล่นนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าปั้นนักเตะเก่งมากๆนะครับสำหรับกุนซือรายนี้ก็ถือว่าเป็นกุนซือที่มาปลุกความหวังของแฟนแมนยูไนเต็ดให้มีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อนุมัติเงินก้อนโตในการเสริมทัพได้นักเตะชั้นดีเข้ามานะครับ ทั้งอูกาเต้แดนกลางนะครับท่านผู้ชม ทั้งเซนเตอร์นะครับเดลิกนะครับ ทั้งแบ็กนะฮะก็คือมัสซาลาอุยแต่ก็ได้มาหลายคนรวมถึงได้มีการปรับปรุงทีมนะครับ เรียกได้ว่าครั้งใหญ่ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ก็ได้นักเตะในระดับ big name เข้ามานะครับ ได้แดนกลางก็คือมาเทอุส คุนย่านะครับ ได้กองหน้านะครับ ตัวริมเส้นอย่างเอมโบโม และก็ที่สำคัญนะครับได้กองหน้าจอมถล่มประตู ซึ่งก็ไปแย่งชิงกันมากับหลายทีม อย่างเจ้าเบนจามินเชสโก้นะครับก็เข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดนี้นะฮะท่านผู้ชมถือว่าเป็นการเสริมทัพที่ไม่เลวทีเดียวสำหรับแมนยูไนเต็ด ซึ่งหลายคนก็บอกว่าเออฟอร์มการเล่นมันน่าจะขยับขึ้นแล้วนะแต่สุดท้ายแล้วมันก็ยัง drop ลงยังไม่ฟื้นนะฮะเหมือนกับ คนที่เป็นไข้นะฮะท่านผู้ชมยังไม่ฟื้นคืนมานะฮะยังอาการซมๆอยู่นะครับสำหรับสถานการณ์ของแมนยูไนเต็ด ซึ่งจากความพ่ายแพ้นะฮะท่านผู้ชมผมเชื่อว่าแฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ย ส่วนใหญ่นะฮะก็คงจะสบถด่าก็คงจะแสดงความอัดอั้นตันใจออกมานะครับถึงความหายนะของทีมของตัวเองแหละท่านผู้ชมถ้าเป็นทีมอื่นก็คงจะเป็นแบบนั้นนะครับบอบูนะฮะคอลัมนิสต์ชื่อดังของสยามกีฬาเนี่ยก็ได้ออกมาพูดแบบหัวเราะทั้งน้ำตานะฮะท่านผู้ชมบอกว่า กูดูแมนยูไนเต็ดเนี่ยกูดูไปกูหัวเราะไป <laughs> หัวเราะทั้งน้ำตานะฮะท่านผู้ชมเพราะว่าเอาอีกแล้วดาโลเอาอีกแล้วโอนาน่านะครับซึ่งโอนาน่าในเกมนี้ก็พลาดอีกแล้ว เหมือนเดิมเลยขึ้นไปชกลมนะครับบอลตกลงมาก็ไหลเข้าไปในประตู ก็คือไม่รู้จะเอาคำไหนมา พูด นะครับ ให้มันเหมาะสมกับ ฟอร์มการเล่นของโอนาน่าคือมดคำสิเว้าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม นะก็พลาดอีกแล้ว ซึ่งบอบูบอกว่ากูดูไปกูหัวเราะไปเอาอีกแล้วกูดูไปกูขำไปนะฮะเหมือนดูตลกอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือฝากฝั่งของแฟนแมนยูไนเต็ดผมเชื่อว่า สถานการณ์มันมันมันก็คงเป็นแบบนั้นมันก็คงย่ำแย่แหละท่านผู้ชมหัวจิตหัวใจของพวกเขาก็คงจะแหลกสลายนะครับเมื่อฟอร์มการเล่นของทีมที่พวกเขารักนะฮะโชว์ฟอร์มออกมาแบบนี้ คราวนี้ในฐานะที่พวกเราเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับใน อี พี นี้โค้ชตวนต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าไม่ได้ทำคลิปนี้เพื่อมาเย้ยหยันเพื่อมาตอกย้ำเพื่อมาซ้ำเติม แมนยูไนเต็ดแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมต้องขอออกตัวก่อนแบบนี้นะครับ นะเพราะว่าผมอยากจะบอกว่าฟุตบอลเนี่ยมันเป็นเกมกีฬาที่มีแพ้มีชนะมีเสมอ ทุกทีมสามารถที่จะเจอสถานการณ์แบบนี้ได้ นะครับแมนยูแพ้แมนซิก็ยังแพ้ลิเวอร์พูลก็ยังเคยแพ้ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันเกิดขึ้นนะครับนะเราต้องยอมรับตรงจุดนี้ให้ได้และที่สำคัญน่ะ พอเราเห็นทีมที่เป็นคู่อริตลอดกาลของพวกเราแพ้เนี่ย ในฐานะที่เราเป็นแฟนลิเวอร์พูลก็อย่าไปซ้ำเติมพวกเขานะครับอย่าไปหัวเราะเยาะพวกเขานะครับอย่าไปบอกว่าเอ้ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยแม่งโคตรกากเลยช่วงนี้นะครับในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสองเกมเนี่ยเกมแรกเนี่ยพอรับได้ที่ไปแพ้ทางฝั่งของอาร์เซนอลแต่ในนัดที่สองก็ดันไปเสมอกับฟู ฟูแลม ที่น่าชนะเหลือเกิน แต่ก็ไม่ชนะดันไปเสมอซะงั้น อย่าไปบอกว่าเขากากอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม อย่าไปหัวเราะเขา อย่าไปซ้ำเติมเขาในช่วงสถานการณ์ที่พวกเขายากลำบาก ให้เห็นอกเห็นใจกันดีกว่านะครับ ใครที่มีเพื่อนที่เชียร์แมนยูอยู่ในห้องเดียวกัน ใครที่มีเพื่อนที่เป็นแฟนแมนยูนะครับ อยู่ในที่ทำงานเดียวกัน เวลาเจอกันก็ให้กำลังใจกันนะ อย่าไปซ้ำเติม อย่าไปบูลลี่ หรือ อย่าไปใช้คำพูดที่มันไม่ดีนะครับ เพื่อไปบั่นทอนกำลังใจหรือว่าจิตใจ ของแฟนแมนยูนะท่านผู้ชม เพราะพวกเขาผมเชื่อว่าพวกเขาก็หนักหนาสาหัสแล้วล่ะ แทบจะเดินเนี่ยเอาปี๊บคุมหัวเดินอยู่แล้วแหละท่านผู้ชมกับสถานการณ์แบบนี้นะให้เรา เข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันมากกว่า ตรงจุดนี้น่าจะดีกว่านะท่านผู้ชมนะ คราวนี้เรามาปิดท้ายด้วยคำพูดของรูเบน อโมริมกุนซือใหญ่นะครับ ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของเขาเนี่ย เก้าอี้ของเขาอ่ะมันเริ่มที่จะสั่นคลอนสั่นสะเทือนขึ้นมาเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าเขาอ่ะ จะรู้ชะตากรรมของตัวเองแล้วนะฮะท่านผู้ชมนะเขาพูดออกมาในในบอกว่าผมขอโทษทุกคนนะครับ วันนี้นักเตะของพวกเราพูดออกมา ด้วยเสียงดังชัดเจนว่าพวกเขาต้องการอะไรจากฟอร์มการเล่นของพวกเขา มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลง และมันไม่ใช่การเปลี่ยนผู้เล่น ยี่สิบสอง คนอีกต่อไป นี่คือคำพูดที่มันสั้น กระทัดรัดนะได้ใจความ แล้วมันบ่งบอกว่า อนาคตของรูเบน อโมริม น่าจะยากลำบากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในการที่จะ ยังได้คุมทัพ ยืนคุมทัพอยู่ข้างสนามอีกต่อไปนะครับ คิดว่าผมเชื่อว่าแฟนฟุตบอลที่เป็นแฟนแมนยูก็คงจะส่งเสียงดังๆแล้วอะและล่ะนะครับ ว่าอยากจะปลดทางฝั่งของรูเบน อโมริมให้พ้นจากเก้าอี้นะครับ ต้องดูว่าสถานการณ์ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนยูก็แล้วกันเนาะนะครับอ่ะท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ ใน อี พี นี้มีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับสถานการณ์ของแมนยูเกี่ยวกับสถานการณ์ความพ่ายแพ้ของแมนยูก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับโค้ชทัวร์ลิเวอร์พูลกันได้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับ เจอกันต่อไปใน อี พี ต่อไปกับโค้ชทัวร์ลิเวอร์พูลสวัสดีครับ